สวัสดีครับวันนี้พี่เปียก Winner Estate Plus นะครับเราแนะนำอสังหาดีๆ ราคาโดนๆนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่นะครับ ตรงหมูสีนะครับ อยู่ในโครงการชาเล่ฮิลนะครับ เขาใหญ่นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยมีการสร้างเอาไว้นะครับ บนเนื้อที่ประมาณสัก เก้าสิบ กว่าตารางวานะครับ เป็นขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ก็เหมาะสำหรับการที่จะอยู่อาศัยนะครับ การใช้ชีวิตนะครับ หรือว่าใครจะซื้อเป็นบ้านพักหลังที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดภายในกันครับ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างตกแต่งอะไรไว้แล้วบ้างนะครับ แล้วก็ มีความสวยขนาดไหนไป บริเวณด้านหน้าเราขึ้นมาจากบันไดนะครับ ก็จะเป็นกระจกนะครับ ประตูกระจกนะครับ เป็นแบบบานเลื่อน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับไป ตามมาครับ อันนี้พอเราเข้ามาในตัวบ้านนะครับ นี่คือเข้ามาเราก็จะเจอกับโถงรับแขกนะครับ ถัดจากโถงรับแขกนะครับ ตรงบริเวณโถงรับแขกนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะนะครับ รับประทานอาหารนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยตัวโต๊ะเนี่ยก็น่าจะนั่งได้ประมาณสักสี่ท่านนะครับ นี่คือภายในตัวบ้านนะครับ ที่เราพามาให้เห็นนะครับ ครับผม อันนี้ผมจะลองนั่งให้ดูนะครับ ตรงนี้มันเป็นมุมพื้นที่รับแขกนะครับ แล้วก็เป็นมุมที่ดูทีวีของครอบครัวนะครับ เราหันไปทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีโซฟานะครับ ถ้าเกิดเราหันไปทางด้านขวามือเนี่ย ก็จะเป็นวิวนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิวเขานะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเหมาะมากๆครับ ตรงติดกับเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็จะมีประตูนะครับที่เปิดไปด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เห็นวิวเขาใหญ่แบบเต็มๆมากขึ้นนะครับ อันนี้ในส่วนนี้เองเนี่ยก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ซึ่งก็เป็น built-in นะครับ มีชั้นล่างนะครับแล้วก็ชั้นบนที่ใช้สำหรับเก็บของไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ อันนี้เราจะให้เห็นอีกมุมนึงนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยด้วยการที่เราออกแบบ ประตูไว้เป็นกระจกบานขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างโล่งแล้วก็โปร่งมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับประตูเนี่ยเราออกแบบไว้เป็นบานสไลด์นะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วก็ตรงประตูห้องนอนด้วยนะเราสามารถเปิดนะครับทะลุออกไป ก็สามารถเดินออกไปบริเวณที่เป็นระเบียงของหน้าบ้านได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับสำหรับนั่งทานกาแฟ แล้วก็มีชิงช้ารังนกนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยเรามองไปเป็นวิวนะครับ แล้วก็มีรั้วมีกั้นไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง master bedroom นะครับ ห้อง master bedroom เนี่ยจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ไปตามเข้ามาครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง Master Bedroom นะครับ ห้อง Master Bedroom เนี่ยจริงๆมันสามารถวางเตียง หก ฟุตได้นะครับ เตียง King Size ได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราวางเตียงขนาด สาม ฟุตเอาไว้ สอง เตียงนะครับในห้องนี้นะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ มีสภาพใหม่มากๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้จริง ๆ เลย แล้วก็เช่นเดียวกันห้อง Master Bedroom เนี่ยก็มีกระจกนะครับที่เป็นบานเลื่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถแบบเปิดกระจกเนี่ยให้ลมผ่านเข้ามาในตัวบ้านได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราผ่านมาในตัวบ้านเนี่ยในช่วงกลางวันเองเนี่ยผมมองว่าแบบแทบจะไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศเลยนะครับห้องนี้ แล้วก็มีผ้าม่านนะครับ ซึ่งแบบก็ดีไซน์ไว้สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะให้ภาพเห็นภาพรวมๆอันนี้นะครับ ฝั่งนี้เองเนี่ยก็จะมีหน้าต่างด้านข้างอีกอีกหนึ่ง อีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะในตัวบ้านหลังนี้มีเครื่องปรับอากาศทุกห้องนอนนะครับ รวมทั้งห้อง master ห้องรับแขกข้างนอกด้วยนะครับ ส่วนห้องนอน master bedroom นะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยเราแบ่งไว้เป็นสองโซนอยู่แล้วนะครับ ก็คือโซนที่เป็นโซนอาบน้ำนะครับ โซนเปียกกับโซนแห้งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในนี้เองเนี่ยก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วด้วยนะครับ ครบเลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยนะครับ สามารถแบบอยู่ได้จริง ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นห้องนอนสองห้องนอนนะครับ ตอนนี้ผมพาเข้ามาดูเราเรียกว่าห้องนอนที่สองแล้วกันนะครับ ห้องนอนที่สองเนี่ยก็จะมีเตียงนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเอาไว้แล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องนอนนะฮะอันนี้เป็นห้องนอน ในห้องนี้นะครับ ก็จะจริงๆก็วางเตียงหกฟุตได้นะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้เตียงสามฟุตอยู่นะครับ ถ้าเรามองไปด้านหลังนะครับ ผ่านกระจกไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นพิงเขานะครับ เราจะเห็นวิวนะครับ เป็นวิวของเขาใหญ่นะครับ อันนี้คือข้อดีของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่หลังพิงเขานะครับ หันหน้ามาเป็นข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นถนนนะครับ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ นี่เราจะให้ดูอีกมุมนึงนะครับ บ้านหลังนี้ที่ขายนะครับ เราให้อุปกรณ์ทุกอย่างที่เห็นอยู่ในรูปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตู้เตียงนะครับ โต๊ะนะครับ เก้าอี้นะครับ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับ ถ้าเรามองไปทางด้านหลังกระจกเราจะเห็นภูเขาเลยนะครับ ห้องนี้ก็จะมีเตียงนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนะครับ อีก ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ก็เช่นเดียวกัน มีเครื่อง ทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีการแยกโซนนะครับ เป็นโซน โถงโถนะครับ สุขภัณฑ์ แล้วก็จุดที่อาบน้ำนะครับ พื้นที่อาบน้ำเนี่ยตอนนี้นะครับนาฬิกาผมเนี่ยบอกเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเรานั่งอยู่ในบ้านเนี่ยครับอากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ แทบจะไม่ต้อง เอ่อ เปิดแอร์เลยนะครับในบ้านเนี่ยนี่คือข้อดีของพื้นที่ในบริเวณหมู่สีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยครับใกล้ตลาดมากๆเมื่อกี้ที่ผมเข้ามานะครับ ก็ขับรถไปอีกสักห้านาทีนะครับ ก็จะเป็นโซนของตลาดนะครับ ทุกอย่างพร้อมมากๆนะครับ จะอยู่เป็นบ้านสวนจะอยู่เป็น บ้านพักหลังที่สองนะครับ หรือว่าเป็นบ้านหลังวัยเกษียณ หรือบ้านที่จะอยู่จริงๆก็ถือว่าสบายมากๆครับ ตามศาสตร์ความร่ำรวยของคนจีนนะครับ ด้านหลังเต่าดำประกอบด้วยมังกรแดงแล้วก็หงส์ขาวนะครับ บ้านหลังนี้นะจะเข้าในตำราเลยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นภูเขาของเขาใหญ่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับทางนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าตรงกับน้ำแต่ปัจจุบันเป็นถนนนะครับ เพราะนั้นบ้านหลังนี้ก็จะเข้าตำราทุกอย่าง ใครสนใจก็อย่าลืมติดตามเข้ามานะครับ ด้านขวามือของตัวบ้านถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นลานกว้างนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับที่จอดรถนะครับ หรือว่าสามารถทำสวนได้นะครับ บริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็เป็นสนามหญ้านะครับ สีเขียวนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปูหญ้าเอาไว้นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ตามที่ให้ได้ดูนี้เลยครับ รอบบ้านเนี่ยก็จะเป็นรั้วคาวบอยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในโครงการเนี่ยเราก็จะมีสโมสรนะครับ มีคลับเฮาส์นะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับ วิวที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นวิวของเขาใหญ่นะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ วันนี้นะครับพี่เปียกในมุมมองของ Winner Estate Plus อสังหาห้าดาวเนี่ยตัวบ้านเองสภาพพร้อมนะครับอยู่ได้เลยนะครับผมให้ห้าดาวครับส่วนทำเลที่ตั้งนะครับใกล้กับกรุงเทพเดินทางสะดวกนะครับอยู่เขาใหญ่นะครับวิวเขาด้านหลังนะครับอันนี้ผมก็ให้ห้าดาวครับความคุ้มค่าคุ้มราคาเมื่อเราเอาลักษณะของตัวบ้านนะครับมาบวกกับทำเลที่ตั้งนะครับแล้วก็ราคาที่เราเปิดณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าห้าดาวครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับสำหรับแปลงนี้คนที่สนใจอยากจะฝากขายอสังหากับทาง Winner Estate Plus นะครับก็จะมีการรีวิววิดีโอผ่าน แบบนี้นะครับ จะมีการรีวิววิดีโอเพื่อเพิ่มช่องทางให้เข้าถึงกับลูกค้าแล้วให้เหมือนกับ ให้เสมือนว่าลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาดูบ้านเราแล้วจริงๆส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้นมันก็จะทำให้ง่ายในการตัดสินใจในการที่จะซื้อบ้านในแต่ละหลัง ท่านสามารถฝากโทรคุยนะครับหรือว่ามอบหมายให้เราเข้าไปดูแลวิเคราะห์แปลงวิเคราะห์ราคาบ้านในทำเลกรุงเทพและปริมณฑลได้ตามรายละเอียดที่ผมขึ้นไว้ทั้งหมดนี้นะครับ สุดท้ายวันนี้ผมก็ต้องขอจากลาไปนะครับฝากคนที่ต้องการอสังหาดีๆราคาโดนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับหรือว่าต้องการหาอสังหาดีๆสักหนึ่งแปลงที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา สามารถกดติดตามผ่านช่องนี้ได้ครับวันนี้ขอสวัสดีครับ